พัสดุมาส่ง มาลุ้นจ้าว่าสั่งหยังมา ผู้นางอันนี้ดีใจอย่างคัก เฝ้านับวันเวลารอเลย สั่งไป2 มื้อมาส่งมื้อนี้
ใช่ไหมเนี่ย
ถามแล้วถามอีกว่าของมาส่งหรือยังของมาส่งหรือยังว่าซั่น มาเบิ่งจ้าเพิ่นสั่งหยังมา อยากได้ตั้งแต่ อันปิดเทอมมื้อแรกพู้นน่ะ มาดูว่ามันคืออะไร เก็บเงินซื้อเองเลยเด้นี่ อันนี้เพิ่นเก็บเงินนั่นแบบว่าหยอดกระปุกแล้วก็ป้าให้แล้วก็ผู้นั้นผู้นี้ให้
เป่าดูสิ
ตู้
ประกอบยังไง
<laughs> มันคืออะไร ไข่มุกสั่งอะไรมา
คืออะไร มันคืออะไร
สั่งเมโลเดียนว่าสั่น เพิ่นเรียนพิเศษเครื่องดนตรี
ประกอบยังไงมีฐานป่ะ ไม่มีเหรอ
แล้วบัดทีนี้เพิ่นปิดเทอมเพิ่นบ่ได้ไปเรียนบัดนี้เพิ่นอยากได้มาเล่นบ้านว่าสั่นเอามาฝึกลองดู
เอาประกอบให้ดูสิพ่อประกอบไม่เป็น แล้วอันนี้อ่านยังไง
เมโลเดียนว่าติ สีอะไรน่ะ สีเขียวหรือสีฟ้า อันนี้ได้มาแล้วก็แกะกล่องแล้วก็ถ่ายวิดีโอแกะกล่องไว้พร้อม
อ๋อก็ประกอบสิเราก็ลองเป่าดู
ตรงปกหรือเปล่า
เอาเป่าอย่างนี้เลยเหรอ เอาเป่าให้ดูดิมันมีเสียงจริงเปล่า
ไหนเอาวางเรียงดีๆก่อนสิ เอาวางมันวางอยู่ตรงไหน ไหนเอาโชว์ดูสิ
ดูแม่สิ
สีเขียว สีเขียวอ่อน อยู่โรงเรียน
แล้วนั่นนี่
เพิ่นเรียนอันนี้เนาะ เรียนเครื่องดนตรีเมโลเดียนว่าซั่นเรียนได้สักพักหนึ่งแล้วล่ะบัดนี้ปิดเทอมบ่ได้เรียนก็เลยสั่งมาลองดูว่าซั่นมันเป็นแบบเป่าๆใช่ไหม ดีใจไหม กี่บาทอะ
เอาก็ลองเป่าดูก่อนมันใช้ได้หรือเปล่าล่ะจะได้บอกเขาถูกเนี่ย
กี่บาทอะ เก็บเงินเอง
ซื้อมากี่บาทซื้อมากี่บาท
เก็บเงินเองแล้วก็ อยากได้เอง เก็บเงินเอง ก็หยอดกระปุกเวลาไปโรงเรียนเหลือก็หยอด ว้าย <laughs> อันเป่าอย่างนั้นเหรอ ป้าให้ก็เก็บไว้ ป้าให้แล้วก็ซื้อขนม ซื้อขนมเหลือก็หยอด หยอดแล้วก็นี่แหละแนวอยากได้
ใส่สายนี่ดีกว่าแล้วก็นั่งกดสบายกว่า
นางเก็บเงินเก่งด้วยเด้ เงินให้ไปโรงเรียนเพิ่นเก็บหยอดฝากอิหยังก็ฝากอยู่โรงเรียน
เป่าดูสิ
ได้ตั้ง1,000 กว่าบาทพู้นเด้เทอมหนึ่ง
เป่าดู
ปิดเทอมมื้อนึงนั่นครูให้มา1,000กว่าบาท อุ้ยแม่ก็ตกใจเพิ่นเก็บเงินได้ตั้งหลาย เก็บเงินแล้วก็อยากได้ของก็เก็บเอง
ใส่สายเป่ายาวๆจะได้นั่งกด
ถูกใจไหม ถูกใจเหรอ ถ้าเป็นสีชมพูนี่สิถูกใจคักกว่านี้อันนี้ได้สีเขียวมา แต่ว่าสีเขียวก็สวยอยู่ดอก สีเขียวก็สวยงามอยู่
เอาเป่าดู
วันนี้ก็สิ
เอาวางแล้วก็เป่าดูวางพื้นก่อน
ทีนี้ก็จะว้าวุ่นเป่ามัดมือละบัดนี้
ก็ทำให้ดูสิก็ทำให้เป็น
เป่าแล้วก็บีบๆด้วยเหรอ เขาทำยังไง ป้าที่บ่หมดล้มก่อนหมด แล้วก็ดีดด้วยเหรอ บีบๆ อย่างเงี้ยเหรอ ตัวโน้ตอะนะ
เป่าให้ดู
อื้อหือ สวยงาม เก่งมากเลย ชอบไหมคะ ขอบคุณค่ะหรือยัง อุ๊ย อยากสั่งอยากได้หลายมื้อแล้ว ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เดี๋ยวมื้อหลังน้องไข่มุกสิลองหัดเป่า เป่าได้จักหน่อยเดี๋ยวสิพามาฟังนางเป่าเมโลเดียน ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันคลิปหน้า